ฟ้าผ่าเปรี้ยง ส่อไร้ที่ยืนในวงการเปิดรายชื่อพระเอกดังทำตัวไม่น่ารัก ถูกปลดกลางกองถ่ายวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ต้องมาพร้อมข่าวเมาส์เด็ดๆแซ่บๆของคนบันเทิง โดยล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้เปิดประเด็นพระเอกดังโดนปลดกลางกองหนัง ซึ่งมีรายละเอียดว่าแล้วสิ่งที่กูคิดไว้ก็ใช่จริงด้วย พระเอกที่ชักกลางกองถ่ายหนัง จนทีมงานงงว่านี่โดนอาถรรพ์ของเข้าหรือของขาด ล่าสุดโดนปลดละเด้อ ตอนนั้นนึกว่าไม่สบายจะพาไปหาหมอก็ไม่ไป สุดท้ายเอ้าเทกองบ้างมาสายบ้าง แต่ทีมงาน don't care ค่ะเพราะคิดจะปลดออกอยู่ละพ่อเอ้ย อุ้ยสุดท้ายได้พระเอกซอมาเสียบเล่นหนังแทน แม้ลุกไม่ให้ แต่หีใจสู้ เห็นว่าเปิดบวงสรวงเร็วๆนี้แหละ ปักหมุดรอเลย ส่วนอีพระเอกชัก เขาให้โอกาสแล้วไม่คว้าไว้ ก็แล้วแต่โดนปลดแล้วปลดอีก เครดิตบง ไม่ต้องยืนในวงการละมั้ง หยอกหยอกอีพิมเมียทนายเจมส์ งานนี้บรรดาลูกเพจ แห่คอมเมนต์หย่อนคำใบ้กันรัวๆ จัดหนักจัดเต็มอักษรย่อให้ไปคาดเดาเอาเอง อาทิกูว่าพระเอกถอยห่างหรือเปล่าฮาฮาดาว เขาบวงสรวงกัน ยี่สิบสี่ มีนาคม พี่เมเจอร์รัชโยธิน ไปหาเอาเด้อว่าใครเรื่องไรพระเอกจอมา แต่คนชักไม่ได้มาจ้า เขาชักนานแล้วนะคนนี้ เล่นยามาก็นาน คนเดียวกันเปล่า ขอชอนอหรือเปล่า พระเอกจอเจมส์นึกออกชื่อเดียว ต่อปะ หุ่นเขากว้างไกลหรือเปล่าคะ